ยินดีต้อนรับสู่รายการพิเศษที่จะพาคุณไปสำรวจ ป้อมปราการแห่งความหวังของมนุษยชาติ ในโลกที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง โรงพยาบาลไม่ได้เป็นเพียงสถานที่รักษา แต่เป็นศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนาทางการแพทย์ที่ใหญ่โตมโหฬาร นี่คือการจัดอันดับ สิบ โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยวัดจากจำนวนเตียงผู้ป่วยที่ให้บริการ เราจะเรียงลำดับจากขนาดเล็กไปหาใหญ่ เพื่อเผยให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของสถาบันที่รับผิดชอบชีวิตผู้คนนับล้าน อันดับที่ สิบ Saint Petersburg General Hospital ประเทศรัสเซีย เราเริ่มต้นที่อันดับ สิบ กับโรงพยาบาลขนาดใหญ่แห่งประเทศรัสเซีย คือ Saint Petersburg General Hospital โรงพยาบาลแห่งนี้มีจำนวนเตียงผู้ป่วยประมาณ สามพันห้าร้อย เตียง ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ที่สำคัญในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ โรงพยาบาลมีขนาดใหญ่โตเทียบเท่ากับการรวมกันของสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐาน ห้า แห่ง และมีความทันสมัยด้วยศูนย์ศัลยกรรมเฉพาะทางที่ซับซ้อน และเทคโนโลยีด้านภาพวินิจฉัยโรคชั้นนำของโลก อันดับที่ เก้า ชางกึง Memorial Hospital ประเทศไต้หวัน อันดับ เก้า คือสถาบันทางการแพทย์ระดับโลก ชางกึง Memorial Hospital ในประเทศไต้หวัน มีจำนวนเตียงผู้ป่วยประมาณ สี่พัน เตียง โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาคารเดียว แต่เป็นเครือข่ายศูนย์การแพทย์ขนาดใหญ่ ที่รวมโรงเรียนแพทย์และศูนย์วิจัยเข้าไว้ด้วยกัน ภายในมีการใช้ระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด และระบบบันทึกเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้าที่สุดในเอเชียตะวันออก อันดับที่ แปด Clinical Center of Serbia ประเทศเซอร์เบีย อันดับ แปด คือศูนย์กลางการรักษาแห่งยุโรปตะวันออก Clinical Center of Serbia ในประเทศเซอร์เบีย มีจำนวนเตียงผู้ป่วยประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย เตียง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการแพทย์ขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาค และเป็นที่ตั้งของคลินิกเฉพาะทางกว่า ห้าสิบ แห่ง ภายในมีการจัดระบบการรักษาเฉพาะทางที่มีความเชี่ยวชาญสูง และเป็นโรงพยาบาลที่มีอาคารสูงหลายอาคารเชื่อมต่อกัน คล้ายกับย่านธุรกิจขนาดเล็กในตัวเมือง อันดับที่ เจ็ด The Medical City ที เอ็ม ซี ประเทศฟิลิปปินส์ อันดับ เจ็ด คือหนึ่งในศูนย์การแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ The Medical City ในประเทศฟิลิปปินส์ มีจำนวนเตียงผู้ป่วยประมาณ สี่พันสองร้อย เตียง โรงพยาบาลแห่งนี้มุ่งเน้นการรักษาแบบผู้ป่วยนอก และมีศูนย์ฟื้นฟูที่กว้างขวาง โดยมีความทันสมัยด้วยศูนย์มะเร็งและหัวใจที่ใช้เทคโนโลยีเฉพาะทางระดับสูง ขนาดของอาคารและพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด มีความกว้างใหญ่กว่าศูนย์การค้าขนาดใหญ่หลายแห่งรวมกัน อันดับที่ หก China Japan Friendship Hospital ประเทศจีน อันดับ หก คือสถาบันที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างประเทศ China Japan Friendship Hospital ในประเทศจีน มีจำนวนเตียงผู้ป่วยประมาณ สี่พันห้าร้อย เตียง โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการวิจัยและฝึกอบรมทางการแพทย์ที่สำคัญ โดยเน้นการรักษาแบบผสมผสานระหว่างการแพทย์แผนจีนดั้งเดิม และการแพทย์แผนปัจจุบันที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ภายในมีห้องปฏิบัติการวิจัยที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในปักกิ่ง อันดับที่ ห้า West China Medical Center ประเทศจีน เข้าสู่ ห้า อันดับแรก อันดับที่ ห้า คือศูนย์กลางการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันตก West China Medical Center ในประเทศจีน มีจำนวนเตียงผู้ป่วยประมาณ ห้าพัน เตียง โรงพยาบาลนี้มีความโดดเด่นในการเป็นศูนย์การศึกษาและวิจัยทางการแพทย์ โดยเป็นโรงพยาบาลในเครือมหาวิทยาลัยที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์จำนวนมหาศาล และมีขนาดความใหญ่โตเทียบเท่ากับเมืองมหาวิทยาลัยขนาดย่อมเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ Chris Hani Baragwanath Hospital ประเทศแอฟริกาใต้ อันดับ สี่ คือโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา Chris Hani Baragwanath Hospital ในประเทศแอฟริกาใต้ มีจำนวนเตียงผู้ป่วยประมาณ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบ เตียง โรงพยาบาลแห่งนี้มีพื้นที่กว้างใหญ่มาก ครอบคลุมกว่า เจ็ดแสน ตารางเมตร หรือใหญ่เท่าสนามบินเล็กๆ แห่งหนึ่งเลยทีเดียว ภายในมีศูนย์การดูแลผู้ป่วยบาดเจ็บและฉุกเฉินขนาดใหญ่ และยังคงเป็นศูนย์กลางการรักษาสำหรับประชากรที่มีรายได้น้อยหลายล้านคน อันดับที่ สาม Awaz Jundishapur University of Medical Sciences ประเทศอิหร่าน เข้าสู่ สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สาม คือสถาบันที่ใหญ่โตมโหฬาร Awaz Jundishapur University of Medical Sciences ในประเทศอิหร่าน มีจำนวนเตียงผู้ป่วยประมาณ เจ็ดพัน เตียง โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการแพทย์และโรงเรียนแพทย์ที่รวมตัวกัน มีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการรักษาโรคเฉพาะทางที่ซับซ้อน และเป็นกำลังสำคัญในการรักษาพยาบาลให้กับภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ อันดับที่ สอง Federal University of Minas Gerais Hospital ประเทศบราซิล รองแชมป์โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือ Federal University of Minas Gerais Hospital ในประเทศบราซิล มีจำนวนเตียงผู้ป่วยประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เตียง โรงพยาบาลนี้เป็นศูนย์กลางการแพทย์เพื่อการศึกษาและวิจัยที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ ภายในมีการใช้เครื่องมือแพทย์ระดับสูงสำหรับการวินิจฉัยและรักษา รวมทั้งมีแผนกเฉพาะทางที่ครบถ้วน ราวกับศูนย์กลางทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดในซีกโลกใต้เลยทีเดียว อันดับที่ หนึ่ง National Taiwan University Hospital ประเทศไต้หวัน และที่สุดแห่งที่สุด ผู้ครองตำแหน่งโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือ National Taiwan University Hospital ในประเทศไต้หวัน โรงพยาบาลนี้มีจำนวนเตียงผู้ป่วยที่น่าทึ่งถึง สองหมื่นสองพัน เตียง สถาบันแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงโรงพยาบาลเท่านั้น แต่เป็นเครือข่ายศูนย์การแพทย์ขนาดใหญ่ที่กระจายอยู่ในหลายพื้นที่ของไต้หวัน โดยมีโรงเรียนแพทย์และศูนย์วิจัยระดับโลกเป็นหัวใจสำคัญ มีความทันสมัยโดยการใช้ระบบ เอ ไอ ช่วยวินิจฉัยโรค และเป็นผู้นำด้านการปลูกถ่ายอวัยวะที่ซับซ้อน ขนาดของเครือข่ายนี้มีความใหญ่โตเทียบเท่ากับการจัดตั้งเมืองใหม่ เพื่อรองรับการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะอย่างแท้จริง นี่คือข้อพิสูจน์ว่าความยิ่งใหญ่ของสถาบันทางการแพทย์สามารถมอบความหวังและชีวิตใหม่ให้กับผู้คนได้นับล้านได้อย่างไร และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ